ฝันเห็นผู้หญิงแต่งกาย ด้วยสีสันต่างๆ เช่น ถ้าเป็นสีแดง ทำนายว่าจะเกิดความเสียหายทางด้านการเงิน หากเป็นสีขาว ทำนายว่าจะเกิดความสุขร่มเย็นในชีวิต หากเป็นสีดำ ทำนายว่า กำลังจะมีคนคิดร้ายกับเรา มีคนนินทา หากเป็นหญิงแต่งกายสีฟ้า ทำนายว่าจะมีโชคลาภทางด้านการเงิน หรือมีบุตรที่ดีมาเกิด เลขเด่น ห้า เลขแปด รอง เลขเด็ดเพื่อการเสี่ยงโชค ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าแปดเก้า ห้าห้าแปด ห้าเก้าแปด